สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าในช่วงสายๆวันศุกร์แบบนี้ครับ ข่าวการติดเชื้อโควิดในแต่ละวันเนี่ยไม่ได้น้อยลงไปเลยฮะ ถ้าใครจะออกไปไหนก็อย่าลืมระวังตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมส2ชั้นเลยยิ่งดี ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่ติดไปแล้วเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ หายไวๆนะ วันนี้ตามหน้าเว็บไซต์ข่าวที่มีข่าวกีฬาลงเกือบแทบทุกสำนักเลยครับว่าแมนซิตี้กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับโดยข่าวนี้เนี่ยมันออกมาจากสื่อใหญ่อย่างเดลี่ เมลฮะ เพราะอนาคตของเลวานดอฟสกี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพราะเจ้าตัวเนี่ยเหลือสัญญากับบาเยิร์นเพียงแค่2ปีเท่านั้นฮะแล้วก็เริ่มมีกระแสข่าวว่าบาเยิร์นเนี่ยอาจจะยอมปล่อยเขาในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะหากรอจนถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเนี่ยราคาก็อาจจะถูกลงไปอีกแล้วก็อาจจะเลี่ยงด้วยถ้าเกิดต้องขายซัมเมอร์หน้าเพราะเสี่ยงที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆฮะเมื่อถึงซัมเมอร์ปี 2023 ครับโดยข่าวนี้ที่มีขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเลวานดอฟสกี้เนี่ยเคยร่วมงานกับเป๊ป กวาดิโอล่ามาแล้วในตอนที่เป๊ปคุมบาเยิร์นอยู่ฮะแต่อย่างไรก็ดีผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยากได้เลวานดอฟสกี้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยคือของจริงก็ตามนะเจ้าตัวยิงกระจายแฟนบอลทั่วโลกรู้กันดีครับกับบาเยิร์น มิวนิกแต่ตอนนี้เจ้าตัวอายุ 32 ปีเข้าไปแล้วโดยส่วนตัวผมเองคิดว่าถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเอาเลวานดอฟสกี้จริงสู้ตอนแรกรั้งตัวกุนอาเกโรไว้ยังดีเสียกว่าในความคิดผมเองนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวออกมาครับแต่คราวนี้เป็นข่าวจากทางเยอรมันฮะคริสเตียน ฟอล์คนักข่าวของบิลเนี่ยเปิดเผยว่าบาเยิร์นไม่ยอมปล่อยโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ดาวยิงคนสำคัญออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตาม นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ยืนยันได้ครับว่าเรือใบอาจจะมองเลวานดอฟสกี้จริงแต่ไม่ได้สนใจถึงขนาดนั้นครับ ส่วนอีกข่าวครับสกายเบตบ่อนรับพนันถูกกฎหมายก็ได้ปรับลดราคาการจ่ายในเคสที่แจ็ค กรีลิชเนี่ยจะอยู่ค้าแข่งกับแอสตัน วิลล่าต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ข่าวกรีลิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันหนาหูเหลือเกินและบรรดานักเตะเก่าบรรดากูรูก็เชียร์ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยซื้อกรีลิชมาเพราะว่ากรีลิชเล่นในหลายตำแหน่งครับแล้วก็จะสร้างความน่ากลัวให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่ๆฮะแต่เหตุผลที่ทำให้สกายเบตปรับลดราคาการจ่ายในเคสที่กรีลิชจะอยู่กับแอสตัน วิลล่าต่อไปเนี่ยผมว่ามาจากอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องการเปิดตัวเสื้อเหย้าของแอสตัน วิลล่าในฤดูกาล 2021-2022 ครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ครับตอนเปิดตัวเสื้อว่าทุกคนรู้ดีว่าสีม่วงแดงและสีฟ้านั้นมีความหมายสำหรับผมผมเป็นเด็กวิลล่ามาตลอดทั้งชีวิตและผมรักที่จะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ครับ โอ้คำพูดนี้ทำให้แฟนวิลล่าเนี่ยใจชื้นขึ้นมาได้นิดนึงแหละว่าอาจจะไม่เสียไป แต่อนาคตของกรีลิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่ได้บทสรุปเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ยังเชื่อลึกๆว่าแมนซิตี้เนี่ยต้องการกรีลิชจริง อยู่ที่ว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องที่เราเอามาพูดคุยกันในวันนี้ฮะ สุดท้ายนี้ขอฝากเว็บเดิมพันกีฬาที่เชื่อถือได้ฝากถอนรวดเร็ว @alpha88info แอดไปสอบถามได้เลยครับ Alpha ตัวใหญ่ 88 ตามด้วย Info ตัวเล็ก หรือใครที่ search และยังไม่เจอใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่ครับ